พอเสร็จปุ๊บเจื้อนบอกว่าอีก2 วันเฮ้ย หรือหลายครั้งหลายคนน่ะ ตั้งคำถามจากข้อสงสุยฟังให้ดีนะเจื้อนตรงนี้สำคัญ ใครก็ตามที่ทำคอรสอนแบบ นึกขึ้นได้ก็ทำนึกขึ้นไม่ได้ก็แล้วไป ทำแบบปกติได้ แบบปกติได้เนี่ย คนคอรสอนมันจะยึดถือเอาลอเนี่ยลอกฎเกณฑ์เนี่ยก็คือของสามอย่างคือสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมน่ะ ก็คือย่อขยุยตุ๊บตับแล้วก็บอท โดยใจความสำคัญนะเจนบอกแล้วว่าบอทคือถังขี้ ที่เรา ย่อขยุยไม่หมดจด ทั้งปากและสี่คือ5เท่ากับ1พอมันไม่หมดจดสมมติมันเผามันไม่หมดจดมันไม่คลีนอ่ะมันก็ไปลงที่บอท บอทมันก็ไปลงที่สันดานนิสุยกำพืชอนุสุย สำเนียก อะไรพวกนี้นิสุยเนี่ยครับ ทีนี้ อะไรที่มันเข้มข้นมากที่สุดเนี่ยเจียนแตกแนวราบไปเรื่อยเลยเห็นไหมครับคือ ความเที่ยงตรง ที่มันทำให้เราอะครับเป็นจริงได้คืออะไรรู้ไหมฮะ ก็คือหัวจุยของเราหรือตุ๊บตับของเรา อีตัวหัวจุยของเราเนี่ยแหละครับ มันมั่นคงไม่มีแปรเปลี่ยนแล้วก็ไม่ทรยศมันเที่ยงตรงเสมอ เมื่อ อี หัวจุยมันไม่เคยทรยศ และมันเที่ยงตรงเสมอ นะฮะ เราอะเหมือนกับ กระตุ้นแจ่วฮ้อนน่ะกระตุ้นคอรสอนน่ะทักทายเขาอยู่ประจำ เหมือนเวลาเราไปเจอน้องหมาน้องสุนัขอ่ะ ที่เขาตื่นกลัว หรือเราถ้าเป็นโบราณโบราณเขาได้ว่าจุยดีจุยดีสู้เสีย ใจดีสู้เสือทำไมต้องพูดให้เป็นภาเสียนก็ไม่อยากให้ติดภาษา พูดจุยดีสู้เสียน เจียนเคยดูคลิปต่างประเทศอ่ะจะค่อยเอามืออ่ะหรือเอาอาหารก่อนไปให้วางไว้ ไปวางเสร็จเขาเข้ามากิน มันก็จะคุ้น หรือว่าปลอดภัย ก็ค่อยๆเข้าไปชิด ค่อยๆเอามือเข้าไปลูบเนี่ยค่อยๆทำ เหมือนกันตัวของเราเองอ่ะที่เราทำแทนที่เราจะเข้าไปประชิดเขาไม่ต้องเขาจะประชิดเราแต่เราต้องทำอะไรครับเราต้องทำให้บอท เชื่องซะก่อน หรือแม้แต่ทำให้นอนคอนเชื่องครับ ทำให้นอนคอนไว้จุยไว้จุยด้วยการยังไง ตัดสัญญาณบอทไม่ให้ครอบงำนอนคอน ตัวบอทนี่เป็นตัวที่ร้ายกาจเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาของมันที่มัน กระทันกระบวนจารต่อ นอนคอนโดยเลยครับ มันมีผลทั้งทาง โทษแล้วก็ประโยชน์ที่เป็นภาสุยนะเป็นภาเสียน นะครับ ส่วนอากัปกิริยาเนี่ยตอนนี้เริ่มจะเป็นภาสุยแล้วคืนนี้อาจจะ ปัก ฝันร้ายก็ได้เนี่ยเจียนมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยนึกออกไหมครับสวัสดีคริส นึกออกนะ พอ มันทำให้ นอนคอน ไว้จุย ด้วยการละลายบอท นะครับ เราตัดบอทออก พอเราตัดบอทออกมันเหลืออะไรครับง่ายๆคือ ไฟฟ้าหรือไฟเฟเบบเนี่ยครับเอเบบสถูดจาก ตุบตับ มันมีอำนาจคือภาษาอำนาจแล้วกันอำนาจในการที่จะทำให้ ตัวของมันเองอะแทรกซึมไปในทุก รูขุมขุนไม่ใช่ขุมขนนะขุมขุน ยิ่งอธิบายยิ่งเพี้ยนเห็นไหมครับเพี้ยนรั่วมั่วกาวแปลกเป็นลัททวยไป นะครับเป็นลัทธิยังไม่พอ เป็นลัททวยไปเลยเอาให้ลัททวยไปเลยลัทธิเขามีเยอะแล้วเขามีกันเต็มบ้านเต็มเมืองในทั่วโลก อันนี้เป็นลัททวย ลัททวยใกล้ๆกับสวยสู่เว่ยอ่ะที่บอกว่าสู่เว่ยนึกออกไหมครับสวัสดีครับ พอมันแทรกซึมไปทั้งหมดคืออะไรก็เวลาเรากระตุ้นเราจับคอรสอนตลอด พอเราจับคอรสอนเราไม่จับนอนคอนเราไม่จับบอทแต่ในขณะที่เราจับคอรสอนมันดันเกิดแจ่วออนช์ เกิดแจ่วออนช์เป็นคอปตอคืออะไร มันเป็นความในของตัวเรา คอปตอนะความเป็นตัวเอง ในตัวเราคือความใน ไม่ว่าความในจะ เกิดคอรสอนชนิดใดนั่นคือ คอรสอนหมดเป็นคอปตอหมด เห็นไหมครับมันเคิช เมื่อมันเป็นความนุย ที่ เราไม่เคยทักทุยกับมันเลยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า มันจะถูกเขียนบอทใหม่ เพราะ ทุกครั้งที่คอรสอนสะสม สับสนอะไรล่ะสะสม ไว้ในไหนครับในบอทครับ เราก็แค่จำลองสถานกูล ให้มันบันทึกในภายนุยจากภายนุยสู่ภายนุย พอบันทึกจากภายนุยสู่ภายนุย มันเขียนบอทใหม่ พอมันเขียนบอทใหม่อีบอทเก่ามันเจอมันก็เหมือนน้ำอ่ะมันแห้งแล้งมานาน นึกออกไหมครับนึกถึงว่าเวลาฝนตกกบมันร้องเปียดปาดเปียดปาดอ่ะ อีตัวที่มันแห้งแล้งมานานมันก็จะเฮ้ยเอ็งมาจากไหนเอ็งคือใคร ฉันอยากจะสดชื่นอย่างเองจังเลยมันจากออฟไลน์มันก็เป็นออนไลน์จากอีบอทตัวใหม่ที่มันเป็นการสะสมคารสอน พอมันเป็นการสะสมคารสอนมากๆเข้าหนักๆเข้า มันก็เกิดกระบวนการของการถ้าพูดถึงอ่ะกลั่นตัวออกมาเป็น ไอตัวของน้ำในตุย ที่ออกมาโดยที่เราอ่ะ ไม่ได้ดีใจไม่ได้ร้อนให้ แต่มันออกมาในตุยจากในตุย มันออกตามมา เจียนจึงเรียกมันว่าเพชรรุย แต่ถ้ามันตกใน มันจะเรียกว่าฟิน ตรงจุดนี้ มีคนที่เป็นคอรสอนแอดมุนได้คือดานเรน ลองคุยดูเจียนน่ะไม่ได้แต่เจียนน่ะฟังคือเจียนบอกให้ทำดังนี้เขาก็ไปทำเสร็จแล้วเจียนก็อ๋อมันได้นี้มาเจียนจึงเซตพาเสียนไว้ให้เพื่อที่ว่าวันหนึ่งเพื่อนเจียน เนี่ยแหละเพื่อนเจียนน่ะสมาชิกเนี่ย มาเจอเส้นทางนี้เข้า ก็จะได้มีคนคุยด้วยแล้วก็ถูกเพศเพราะเจียนน่ะ เป็นเพศพูด เพศตัวผู้ ทุกคนก็จะได้ไปคุยกับเพื่อนเจียนแล้วก็คุยกันสนุกมากกว่าเหมือนทำศาสตร์คอรสอนนะครับมาดิเคิช เพราะนั้น ตรงจุดนี้ เจียนอาจจะพูดไปเรื่อยเปื่อย ไปลุ่ยไปรั่วเพี้ยนรุ่นมันกล่าวก็อย่าถือสา เพราะไม่มีอะไรให้เพื่อนเชื่อนจะต้อง ติด กับดักเจียน เพราะทั้งหมดมันจะต้องเหลือเพียงแค่ 1% เจียนจะต้องเป็นตัวของตัวเองหรือคปตออย่างเต็มภาคภูมิเป็นตัวของตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องมาผูกติดยึดติดอยู่กับเจียนเพียงแต่แค่เอามาเล่าให้เจียนฟัง เจียนจะต้องเป็นตัวของตนเองทั้งภายนอกและภายใน คำว่าภายนอกคือใต้เสื้อผ้าภายในคือในตัวเสื้อผ้าหรือในตัวเรานั่นเอง โอเคไหมครับมาดิเคช ทุกอย่างมีแต่เจื้อนเท่านั้น ที่จะรู้เองเข้าใจเองชงเองกินเอง ไม่มีใครมาบงจานเรา อย่าให้เจียนมาบงจานหรืออย่าให้ใครบงจานเรา แม้แต่เราวันหนึ่งเราก็จะไม่บงจานตัวเราเอง คือมันจะต้องทิ้งตัวเราเองด้วยคือทิ้งบอทเรา เพื่ออะไรรู้ไหมฮะทิ้งเพื่ออะไรสลับให้มันไปใช้บอทเรานั่นเอง เยอะไปแล้วนะสำหรับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการทบต้นทดดอกสำหรับการบ้านที่ทุกคนจะสามารถเดินเข้ามาดูได้ ใครจะส่งก็ส่งไม่ส่งก็แล้วไปแต่ถ้าส่งมาเจียนก็ จะต้องตรวจให้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง อย่าถือสาเจียนแล้วกัน ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อนโลกใบนี้จะได้น่าอยู่ใช่ไหม มาดิเคส